ครับ สวัสดีครับ ผมหมอบีโชคประสิทธิ์ฟาร์มครับ อ่า วันนี้พามาชมรุ่นเล็กนะครับ รุ่นเล็ก อันนี้เป็นสายเชิงนะครับ สายเชิง อันนี้เป็นลูกเจ้า อ่า ขาวเมืองราชนะครับ อ่า พ่อพันธุ์จาก อ่า พี่กรณ์ราชบุรีนะครับ เป็นสายเชิงนะครับ เป็นสายเชิงนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มาผสม ผมเอามาผสมกับ อ่า อ่า มีชุด อันนี้มีอยู่สามแม่นะครับ มีชุดของโอรานนะครับ มีชุดของโอราน เป็นลูกเจ้าซูเปอร์ล็อกนะครับ เป็นแม่เป็นลูกเจ้าซูเปอร์ล็อกนะครับ ของโอรานฟาร์มนะครับ แล้วก็เป็นอีกแม่หนึ่งนะครับ อีกแม่หนึ่งก็จะเป็นลูกเจ้า ทองมงคลนะครับ ทองมงคลของผมเองนะครับ เป็นต้นต้นสายนี้มาจากเป็นก่อยง่อนญี่ปุ่นนะครับ บวกกับสามเอี่ยวนะครับ บวกกับสามเอี่ยวสายทุเรียนนะครับ เป็นทองมงคลนะครับ อ่า แล้วก็แม่ที่สามนะครับ แม่ที่สามตัวนี้เป็น อ่า พม่านะครับ อันนี้ทำไว้ใช้เองนะครับ ทำไว้ใช้เองเป็นแม่พม่านะครับ มาจาก อ่า ตุนตังฟาร์มนะครับ ศรีสะเกษนะครับ ของน้องก้านะครับ ตัวนี้นะครับ มีอยู่สามแม่นะครับ อันนี้พามาชมนะครับ เป็นเด็กน้อยกำลังน่ารักเลยนะครับ อันนี้นะครับ ยังไงก็ติดตามผลงานได้นะครับผม อ่า ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีไก่นะครับ เนื่องจากไก่โดนมากัดนะครับ มากัดไปเยอะนะครับ ตายไปเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกๆนะครับ ที่เพิ่งผสมขึ้นมาใหม่นะครับ พ่อไก่ก็ตายไปเยอะนะครับ แม่ไก่ก็ตายไปเยอะ เยอะด้วยนะครับ ก็จะเป็นรุ่นรุ่นแรกๆที่กำลังผสมขึ้นมาใหม่ อ่า เป็นรุ่นที่จะใช้ปี หกเจ็ด นะครับ ยังไงก็ติดตามผลงานด้วยนะครับผม สายเชิงก็เหมือนเดิมครับ สองปีกสองคอครับผม ไล่หัวทุบหลังได้ ทุบตัวได้นะครับ ทุบหัวได้นะครับ อ่า เด่นๆก็จะเป็นสปีดขานะครับ มีเชิงแล้วก็มีเบอร์แข้งนะครับ ที่เน้นนะครับ เป็นเบอร์แข้งนะครับ สามารถชนได้ทุกสายพันธุ์นะครับ ไม่ต้องเลือกว่าชอบพม่าหรือชอบเชิงนะครับ ไก่ที่ผมพัฒนาก็จะเป็นไก่ที่สไตล์เชิงชนเป็นแบบไก่ อ่า ที่สามารถที่จะชนได้ทั้งพม่าหรือไม่ก็เชิงนะครับ ก็คือเป็นไก่เชิง อ่า เป็นไก่เชิงสายโบราณที่พัฒนาขึ้นมานะครับ มีกัดบาตีตัวด้วย แล้วก็มีเข้าปีกนะครับ ส่วนมากจะเป็นไก่สองปีกสองคอ เข้าปีกไล่หัวนะครับ ถ้าลงก็จะเก็บหัวล่างเก่งนะครับ ถ้ายืนยืนมาก็จะมีลูกกัดบ่าลูกอะไรนะครับ แล้วก็ผมเอาเพิ่มเพิ่มเติมในส่วนของพม่าก็คือจะเป็นพม่าเชิง จะเป็นพม่าเอี้ยวตีนะครับ แล้วก็มีแข้งหน้านำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกพัฒนา อ่าปกติแล้วผมก็ ไม่ได้แบ่งนะครับ ถ้าเป็นพม่าเชิง เพราะว่าการต่อสายการทำสายจะลำบากมากนะครับ มันคล้ายๆกับหมูขุนนะครับ สายนี้ก็คือ ถ้าจับ ไปต่อสายพันธุ์แล้วมันจะผสมยากนะครับ การที่จะได้ลูกต่อชั้นหนึ่งเก่งอ่ะมันจะเก่งยากนะครับ แต่ถ้าทำเพียงชั้นเดียวอ่ะเก่งนะครับ ก็เลยทำไว้ชนนะครับ ก็จะแบ่งเป็นในส่วนของไก่ ที่เป็นไก่หนุ่มมากกว่านะครับ ที่จะแบ่งเป็นไก่ที่ไปพัฒนาเป็นสายพันธุ์ ยังไงก็ฝากติดตามหมอบีโชคประสิทธิ์ฟาร์มด้วยนะครับ ก็ยัง คงยืนหยัดต่อไปในการพัฒนา สายเชิงทั้งสายเชิงสายพม่านะครับ อ, ออกชน สู่สนามนะครับ ผมหมอบีโชคประสิทธิ์ฟาร์มขอขอบคุณครับ